พี่น้อง มื้อนี้มีหยังสิเว้าให้ฟัง ไอ้รองเท้า รองเท้าสกอร์รุ่นเนี้ย อ่า เว้า เว้าถึงรุ่นนี้ก่อน ตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วมันมาใหม่ มันเป็นรุ่นที่มาใหม่ มันสิแพงกว่ารุ่น รุ่นท้องตลาดทั่วไปแม่นบ่ ประมาณร้อยกว่าบาท พันหนึ่งร้อย รุ่นทั่วไปมันสิลดอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท อ่า เจ๊หมวยก็ไปเอารุ่นนี้มา ใช้ไปได้หนึ่งปี ก็อย่างที่เห็นผลงาน มันบ่มีปัญหาหยังดอก เนี่ย ปัญหาของตัวสกอร์เนี่ย มัน มันจะชอบแตกแล้วน้ำเข้า เป็นอยู่ข้างเดียว ใหม่ใหม่หนึ่งเดะ ใหม่อยู่ บัดนี้ ว่าสิซื้อกาว ไอ้พูดเรื่องรองเท้าขาด กาวนะ เว้า เว้า เว้าเรื่องเกิบขาดแม่นบ่ อยู่ในระบบมันก็ส่งกาวมาให้ กาวหลอดละสองร้อย สองร้อยกว่าบาท แล้วรวมค่าส่งอีกมันก็เกือบ เกือบสามร้อยอ่ะ อ่ะ พี่น้องว่ามันสิคุ้มบ่ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟัง บัดนี้ เมื่อวานไป ไปถอยมาใหม่ อ่า เมื่อวานไปถอย ไปถอยอันนี้มาใหม่ ก็เลย ก็เลยเอารุ่นเดียวกันนี่ละ เนี่ย ก็เลย เลยเลือกเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่ามันบ่มี บ่มีเบอร์ เบอร์สามเจ็ด อันนี้เบอร์ไหน อันนี้เบอร์สามแปด เออ เบอร์สามเจ็ดนี่มันพอดี พอดีขาเจ๊หมวยเนาะ บัดนี้มัน มันไม่มี มันบ่ มันบ่มีเพราะหยัง เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ ที่คนบ่ค่อยนิยม รุ่นที่คนบ่ค่อยนิยม เพราะว่าตรงเนี้ยมันสิบ่คือ อั่น สกอร์ทั่วไปเนาะ สกอร์ทั่วไปมันสิเป็นสองเส้นตรงเนี้ย ถ้าเบิ่งคักคักแล้วคนก็สิดูเหมือนว่ามันเหมือนคนแก่ใส่ เหตุผล เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังก่อนสิเว้าราคา เหตุผลที่เลือกรุ่นเนี้ย เวลาเราใส่ไปแม่นบ่ สกอร์ไอ้รุ่นที่มันมีสองสายตรงเนี้ย แล้วเวลาขาเราเนี่ยมันอยู่ซื่อเนี่ย มันมีสองสาย <laughs> ตรงเนี้ยมันสิเป็นรอย รอยถูกแดดแหม มันสิ มันสิขาวอยู่ซื่อนี้ แล้วก็ขาวอยู่ซื่อนี้ ซื่อนี้ อั่น ก็ดำ หม้องใดที่ ที่ถูกแดดน่ะ มันก็สิดำ ก็เลย ก็เลยเลือกเอารุ่นนี้ บัดนี้ อ่ะ พอมาซื้อใหม่ก็เลยเลือกเอารุ่นนี้อีก รุ่นเนี้ย ราคาสิบอกให้ พูดแล้วน่าตกใจ ตกใจเลยแหละ ก็เลยบ่ไปซื้อเอารุ่นในท้องตลาดเนาะ รุ่นท้องตลาดมันสิเป็นสองเส้น เหตุที่ไปเลือกเอารุ่นนี้มา รู้บ่พี่น้อง ให้เบิ่งราคา ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้า ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าว่าสิไปซื้อกาวใหม่กับไปซื้อเกิบใหม่ อันใดมันดีกว่ากัน <laughs> อันนี้มาเว้า เว้าเพื่อความ บ่รู้ว่าสาขาอื่นเขาสิลดบ่นะ เพราะว่าสาขาเนี่ยอยู่สุนีแกรนด์ สุนีทาวเวอร์ อยู่อุบล เพราะว่าสิไปซื้อประจำ สามสี่คู่แล้ว ตั้ง ตั้งแต่เนี่ยมาตั้งแต่เที่ยวอุบลอยู่หกเจ็ดปีก็คือไปซื้อแต่อยู่อุบล พอมาเจอรุ่นนี้แหละ ปีที่แล้วอ่ะ มันเป็นรุ่น รุ่นแรก รุ่น เขาเอิ้นว่ารุ่นอิหยังวะ รุ่น limited แหม รุ่นที่มันผลิตมาใหม่แหม อ่า รุ่นผลิตมาใหม่มันก็เลยสิแพงกว่าราคาตัวปกติแม่นบ่ พอมามื้อนี้นางไปอยู่ในหม้องเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คว้าทันที แต่ว่ามันก็เลย มันบ่มีเบอร์สามเจ็ดที่ ที่ ที่เราใส่ปกติก็เลยเอาเบอร์สามแปดมา ยังพอมีเด้อจ้า ผู้ใดยัง ผู้ใดสนใจ ผู้ใดที่อยู่ละแวกอุบล อันนี้บ่รู้ว่าช็อปอื่นเขาสิ สิลดคือช็อปนี้บ่ แต่ช็อปอยู่สุนีทัศน์ เอ้ย สุนีอุบลน่ะ ลดเด้อจ้า ลด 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 ลดแบบอย่างนี้เลย ลดแบบเห็นเห็น มันจะเป็นซุ้มนี่แหละ มันมีอยู่สีดำ สี สีน้ำตาลกับสีขาว อ่า มีสามสีให้เลือก คันผู้ใดมักแบบนี้ แล้วก็ผู้ใดสายสกอก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยเบิ่งได้ เขาคงสิบ่ผลิตอีกมั้ง เพราะว่าตัวเนี้ยเอามาโละ โละราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว บัดนี้ก็สิได้ไปเอา อั่น กาวตาช้างแล้วบ่ซั้นก็กาวติดหนัง มันเป็นอยู่ข้างเดียวแหม เป็นเท่านี้หนึ่งน่ะนี่ แล้วมัน มันก็เลยหลุด พอ พอมันอ้าปากปุ๊บแล้วตรงนี้ก็เลยหลุด เป็นคนใส่แบบลุยลุย ก็ส่วนมากก็บ่ค่อยถูกน้ำปานใดเดะ แต่ลุยลุยอีหลี ไปใส่ย่างป่าอ้อยมา เดี๋ยวก็สิได้ไปซ่อมอยู่ล่ะ แค่นี้หนึ่ง แต่ใส่ ใส่ตัวใหม่ไปก่อน <laughs> ได้เบอร์สามแปดมาก็พอดี มื้อนี้มาเว้าสู่ฟังจ้า บ่มีหยังดอก ไปช็อปปิงมาเมื่อวานนี้ ชิลชิล ห้าร้อยกว่าบาท โอ้ ย้ำอีกก่อน โปรดีมาก บ๊ายบาย